พรรคเพื่อไทยปักหมุดไว้เลยว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องดูแลกระทรวงนี้คือกระทรวงสาธารณสุขครับคนที่ผมคิดว่ามีความเหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
ชื่อของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วถูกพรรคเพื่อไทยจัดวางเข้ามาดูแลกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง การเข้ามารับหน้าที่บริหารกระทรวงรอบที่2ภายหลังเคยอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นอีกสิ่งที่ไม่เกินความคาดหมายเมื่อครั้งนี้บทบาทเจ้ากระทรวงสาธารณสุขไม่หลุดไปจากมือของหมอชลน่าน ยกระดับบัตรทอง 30 บาทรักษาทุกโรคคือภารกิจหลักที่หมอชลน่านหวังเข้ามาสานต่อนโยบายที่เคยทำให้พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสร้างหลักประกันสุขภาพให้กับคนไทยมากว่า 20 ปี ซึ่งในยุคนี้กำลังถูกยกระดับเป็นบัตรทองรักษาทุกที่ ท่ามกลางโจทย์ท้าทายว่ารัฐบาลนี้จะลดความเหลื่อมล้ำระหว่าง 3 กองทุนสุขภาพอย่างไรกลไกหนึ่งที่หมอชลน่านใช้คือการตั้ง Health Board หรือคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพเพื่อแก้ปัญหาทลายข้อจำกัดของระบบสาธารณสุข
เพราะฉะนั้นกระทรวงเราก็คงจะเข้าไปเป็นแกนหลักนะครับที่จะขับเคลื่อน เราตั้งใจถึงขนาดที่เราจะตั้งเป็น คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับในนามของ ภาพใหญ่เป็น National Health Board นะครับโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานบอร์ดเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้เพื่อวางแนวการขับเคลื่อนเชิงนโยบายทั้งหมดนะครับขณะนี้เราต้องยอมรับว่าการร่วมมือการประสานงานบูรณาการการดูแลสุขภาพเนี่ยมันลักษณะเป็นการแยกส่วน มันมีการแยกส่วนนะครับ พอมีการแยกส่วนในความสูญเสียนะครับการตอบสนองความต้องการ ทางด้านสุขภาพเนี่ยมันก็นะครับ productivity มันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่
จริงๆแล้วบัตรทองรักษาทุกที่สปสช.เริ่มให้บริการมาก่อนหน้านี้แต่จำกัดเฉพาะหน่วยบริการปฐมภูมิซึ่งนโยบายบัตรทอง 30 บาท plus จะรวมถึงการรักษากับโรงพยาบาลใหญ่ด้วยถ้าจะทำให้การรักษาทุกที่เกิดขึ้นจริงก็ต้องเชื่อมโยงข้อมูลผู้ป่วยผ่านระบบ Cloud Health เพื่อเปลี่ยนหน้าตาของระบบสุขภาพทั้งประเทศ
เชื่อว่าความพร้อมเนี่ยมีอยู่ก็คงจะดำเนินการได้เสร็จเร็ววันถ้ามีความพร้อมแต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอีกอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง security ความมั่นคงของข้อมูลเรื่องความละเมิดสิทธิผู้ป่วยอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเทคนิคเราเชื่อว่าทำได้หมดแหละ ขอความชัดเจนแล้วก็จะน่าจะเริ่มดำเนินการได้เลย
แต่ยังมีข้อกังวลว่าบัตรทองรักษาทุกที่จะทำให้เกิดการกระจุกตัวของคนไข้ในโรงพยาบาลใหญ่จึงจำเป็นต้องทำให้โรงพยาบาลชุมชนและหน่วยบริการปฐมภูมิมีคุณภาพมากขึ้นท่ามกลางข้อจำกัดด้านทรัพยากรด้วยการใช้เทคโนโลยีสร้างเครือข่ายโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือกันและการบริหารความเสี่ยงเพื่อให้ผู้ป่วยที่มาเข้าใช้บริการทุกที่มีความปลอดภัยเหมือนกัน
ให้โรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องกลับมาบริหารความเสี่ยงค่ะ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นใหม่ สิ่งต่างๆที่ไม่เคยเจอมาก่อน เช่นสถานการณ์โควิด หรือนโยบายที่เกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่ถ้าเจอแล้วเราต้องใช้หลักในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง เอามาทบทวนค่ะว่ามันมีโอกาสเกิดความไม่ปลอดภัยด้วยกรณีใดบ้าง โรคบางโรคไม่สามารถรักษาได้ที่ปฐมภูมิ ดังนั้นการสร้างเครือข่ายจึงมีความสำคัญเพื่อทำให้การที่คนไข้จะต้องเดินทางต่อไปตามที่ต่างๆนั้น มันทำให้สามารถเดินทางไปได้อย่างคล่องตัวอย่างเป็นระบบเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตรงนี้คือเรื่องของ network
ปัจจุบันไทยมีสถานพยาบาล 38,512 แห่ง แบ่งเป็นสังกัดของรัฐ 13,364 แห่ง เอกชน 25,148 แห่ง ซึ่งสิทธิบัตรทองสามารถใช้บริการได้เฉพาะหน่วยบริการเอกชนเพียงบางแห่งเท่านั้น คณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพที่จะถูกจัดตั้งขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ จึงถูกจับตาว่าจะสามารถลดความเหลื่อมล้ำในระบบสุขภาพได้จริงหรือไม่ วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน